สวัสดีครับ ตอนนี้เจอกันกับบทสรุปของเจ้า Creative Sound Blaster PLAY ตกใจนิดหนึ่ง เพราะว่ามันมีเครื่องหมายตกใจ 4 ตัวนี้ที่รีวิวกันไป หรือว่าตามรูปที่เห็นอยู่ด้านข้างนี่แหละนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกนิดนึง มันยังมีเสียงเบาๆอยู่ขนาดว่าปิดแล้วนะ มันพูดไม่ได้เวลาที่มอนิเตอร์มันไม่เรียลไทม์ซึ่งตรงนี้ผมจะมาสรุปให้ดูในส่วนของจุดเด่นกับเทคโนโลยี SMARTCOMMS KIT ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดจากทาง Creative ที่มาพร้อมกับตัว PLAY 4 ตัวนี้ รวมทั้งในส่วนของ Clean Noise ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ SMARTCOMMS KIT วัตถุประสงค์หลักของเจ้า PLAY 4 ตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อคอเกมนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ เน้นคอ audiophile หรือสำหรับฟังเพลง แทนที่ Sound on Board หรือว่าแข่งกับ Sound Card ตัวอื่น วัตถุประสงค์ของมันเลย จุดเต็มๆที่ได้เต็มๆวัตถุประสงค์เต็มๆก็คือสำหรับคนที่ใช้งานเกี่ยวกับ video conference เกี่ยวกับการประชุมออนไลน์ หรือว่าคนที่ชอบโทรผ่าน Line โทรผ่าน Messenger อะไรต่างๆ แบบนี้ก็คือโทรออนไลน์นะครับ Voice over IP ซึ่งได้ประโยชน์มากสำหรับในส่วนของโหมด Noise Cancelling ซึ่ง Noise Cancelling ของมันหรือที่ Creative เรียกว่า Clean Noise ใช่ไหม Clean Noise ถูกต้องนะครับ มันยังเป็นชื่อใหม่อยู่ยังไม่คุ้นปาก มันสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้าง โดยเฉพาะเสียงพัดลมเสียงแอร์ เสียงคอมพิวเตอร์ เสียงหึงหึงต่างๆ เสียงที่มีความถี่ค่อนข้างคงที่นะครับ ตัดได้ชะงัดนัก และที่สำคัญเมื่อตัดแล้วเสียงพูดไม่สูญเสียคุณภาพลงไป หรือสูญเสียเพียงแค่เล็กน้อย หากว่าเสียงรอบข้างมันดังมากนะครับ รอบข้างดังมากยังไง มันก็ยังคงตัดได้เงียบจริงๆ และเสียงพูดที่พูดผ่านไป มันยังจับประเด็นได้ชัดเจน และไม่เพียงแค่นั้นมันยังมีตรงที่ว่า ปกติแล้วปกติมันจะตัดเสียงรบกวนได้เฉพาะฝั่งของเราก็คือฝั่งที่เราพูดที่เรามีฮาร์ดแวร์อยู่ แต่ตัวนี้ SMARTCOMMS KIT ตัดได้ทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งที่เราโทรไปหา แล้วก็คนที่คุยย้อนกับเราหรือก็คือทั้งสองฝั่งทั้งขาออกและขาเข้า มันลดเสียงรบกวนได้หมด คนที่เราโทรไปอาจจะมีเสียงรบกวนอะไรต่างๆอยู่นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ตัวฮาร์ดแวร์ตรงนี้ก็สามารถตัดเสียงรบกวนตรงนั้นได้ ตรงนี้ลองมาดูนะว่ามันทำได้ดีแบบนั้นจริงไหมในแบบสั้นๆ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ ขอสรุปเรื่องของการฟังเพลงก่อนนิดหนึ่งในส่วนของเพลง ถามว่าน่าประทับใจขนาดไหน นะ ก็คือเฉยๆนะครับ ไม่ได้เด่นไม่ได้ว้าว แต่ก็ทำได้ดีกว่า onboard เล็กน้อย ซึ่งเมนบอร์ดที่เอามาเปรียบเทียบ เป็น ROG Maximus 13 Hero มาพร้อมกับชิป ESS DAC นะครับ ตัว DAC เป็น ESS ซึ่งให้เสียงที่ค่อนข้างละมุนอยู่แล้ว แต่ Play 4 ให้เสียงได้ในแบบเขาเรียกว่ามีเนื้อมีน้ำมีนวลมากกว่า เนื้อเสียงมากกว่า หนากว่า สะอาดกว่า เคลียร์กว่า เนื่องจากว่าในส่วนของ Signal Noise Ratio สูงกว่านะครับ เสียงมันไม่แบนๆจนเกินไปให้มิติได้ดีกว่า ก็ได้อานิสงส์มาจากที่ มัน clean กว่านั่นเอง ในส่วนของเกม เกมก็ไม่ได้เด่นมากนักนะครับ และอาจจะเรียกว่า เฉยๆไปด้วยซ้ำสำหรับเกม เนื่องจากไม่ได้ออกแบบมาเพื่อคอเกมนั่นเองนะ เรื่องของเกมจากที่ลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับสำหรับเกม PUBG เสียงของฝีเท้าออกแนวค่อนข้างนุ่มๆ แล้วก็ไม่มีโหมด ที่ boost เสียงฝีเท้าหรือว่าโหมด boost เสียงปืน มีแค่โปรไฟล์ของเกมสำเร็จรูป เช่นว่าเกม PUBG เกมอะไรต่างๆที่ยอดนิยมนะครับ เกม Apex ก็มีให้เลือก จากที่ลองดูเสียงเกมมันค่อนข้างนุ่มเกินไปค่อนข้างละมุนเกินไป บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้ ส่วนเรื่องของทิศทางยังคงได้อยู่นะครับ เรื่องของ บรรยากาศในเกมต่างๆ ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า รูปแบบของเกมของแต่ละคนที่เล่น ดังนั้นในภาพรวมของ ฟังเพลงและเล่นเกมไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่ก็ยังคงทำงานได้ดี ให้ผลที่เหนือกว่า onboard เล็กน้อย และถ้าพูดถึงฝั่งโน้ตบุ๊ก ผมมองว่านะครับน่าจะเหนือกว่า onboard ของโน้ตบุ๊กมากแน่นอน คือคำว่ามากตรงนี้ก็คือเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมากกว่าที่เทียบกับเมนบอร์ดค่อนข้าง high-end คราวนี้มาดูฟีเจอร์เด็ดในส่วนของ SMARTCOMMS KIT นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมนำเสนอในแบบ Inception บางคนอาจจะงงๆนิดนึงนะ เนื่องจากว่าผมไม่อยากจะยกไปตัดต่ออีกเครื่องหนึ่ง ก็เลยเอาเป็นว่าเตรียมมาให้ดูกับเทคโนโลยีนี้มันทำงานได้เจ๋งจริงหรือนะครับ มาดูตรงนี้นะสิ่งที่ผมเตรียมเอาไว้ด้านหน้านะครับ ก็ตัว Play 4 Play เอ้ย4นะครับ มีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มรายละเอียดไม่มีอะไรมากเสียบ USB-C ตรงนี้เป็น mute เมื่อกดแล้วนะครับ ก็จะมีไฟสีแดงสว่างขึ้นมา เดี๋ยวมีภาพชัดๆให้ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนปุ่มด้านล่างจะเป็นปุ่ม bass boost ปุ่มเลือก EQ แล้วก็ Normal หรือคล้ายๆ Direct Mode ไม่มีการปรุงแต่ง กด 1 ครั้งเป็น EQ Bass Boost อีกครั้งหนึ่งไฟสีขาวก็เป็น EQ กดอีกทีหนึ่งก็คือไม่ใช้งาน Mute ส่วน Mute ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่กด มันจะกลายเป็นโหมด Auto Mute นะครับ ก็คืออ๋อ มันจะยังไม่เป็น Auto Mute จนกว่าเราจะไปสั่งการในซอฟต์แวร์ ลองมาดูนะ ผมเตรียมหน้าจอเอาไว้ เดี๋ยวผมจะขยับมาพูดกับหน้าจอฝั่งนี้แทนนะครับ ก็ตรงนี้นะแยกก่อนคนละเครื่องกันนะครับ อีกเครื่องหนึ่งผมเปิด OBS เอาไว้ ระหว่างนี้ฝั่ง OBS SMARTCOMMS KIT เดี๋ยวผมปิดโหมดตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่เปิดใช้งาน SMARTCOMMS KIT และผมจะเริ่มบันทึกเสียงเข้าที่นี่ จากนั้นยังไง เมื่อผมบันทึกฝั่งนี้เสร็จ เอาเสียงเข้าจากนี้ทุกอย่าง ผมก็จะก๊อปไฟล์ที่ผมบันทึกมาเปิดที่เครื่องตรงนี้ แล้วเรามานั่งดู VDR กันว่า เสียงที่ผมบันทึกไปจากไมโครโฟนตัวนี้ผ่าน Play 4 ตัวนี้เป็นหูฟังราคาประหยัดราคา 200 นะครับ เป็น Small Talk ของ Plextone เดี๋ยวลองดูนะว่าระหว่างเปิดใช้งานไม่เปิดใช้งานเป็นยังไง ตอนนี้ผมมีแอร์เปิดแอร์อยู่ เปิดพัดลมดูดอากาศ เปิดคอมพิวเตอร์ 2-3 เครื่อง จะมีเสียงหึ่งๆหน่อย บนหน้าจอที่ผมให้ดูจะมี VU คือเมื่อผมหยุดพูดแบบเงียบๆนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูถ้าผมไม่พูดอะไรนะ ตอนนี้ยังอยู่ซีนนี้นะครับ VU จะขยับขึ้นมาเล็กน้อยเพราะมีเสียงรอบข้างเข้า และเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูดฝุ่นกับพัดลมเพิ่มให้ดูว่า VU จะถีบตัวสูงขึ้น เปิดสุดเลยนะ โอเค งั้นผมเริ่มบันทึกนะครับ ที่นี่และผมจะดูเว็บแคมตัวนี้ จากนั้นค่อยก๊อปไปวาง ผม Start Record โอเค คราวนี้ผมพูดกับเครื่องนี้เสมือนกับว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่ง ส่วนฝั่งนี้เป็นคนแอบดูนะครับ ตอนนี้บนหน้าจอของผมจะมีซอฟต์แวร์ของ Creative ซึ่งใช้ควบคุมฮาร์ดแวร์เจ้า Play 4 เดี๋ยวผมเปิดมอนิเตอร์นิดหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วจะมีหลักๆก็มี Acoustic Engine เกี่ยวกับเรื่องของการฟัง แต่ที่จะมาเน้นตรงนี้ก็คือ SMARTCOMMS KIT เทคโนโลยีใหม่ ส่วน Crystal Voice เป็นการปรุงแต่งเสียงอ่ะปิด Smart Volume ก่อนนะครับ ลืมปิด
อันนี้เป็นการเล่นเสียงตรงนี้นะ มีเสียงเด็ก มีเสียงผู้หญิง เสียงคนแก่
อะไรต่างๆอันนี้ใครชอบยังไงก็ลองเล่นกันเองนะครับ
ตัดกลับมาในส่วนของ SMARTCOMMS KIT นี่คือพระเอกของเรา มี 2 โหมด มี 2 โหมดนะ มีโหมด Advanced กับโหมดง่ายๆ โหมดง่ายๆ ก็คือเปิดปุ๊บทำงานทันทีนะครับ ลองดูนะ ผมจะหยุดพูด พอผมหยุดพูดนะครับ VU มันจะเลี้ยงตัวอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดเครื่องดูดฝุ่นให้ดูว่าเสียงรอบข้างเข้าแบบเต็มๆนะ เปิดเครื่องดูดฝุ่น นะครับและ magic หรือว่าเวทมนต์ที่ Creative จัดมาให้ แล้วลองฟังเสียงนะว่าเสียงพูดกับระหว่างตอนนี้ที่มี noise รอบข้าง และเมื่อผมเปิด SMARTCOMMS KIT เกิดอะไรขึ้นนี่เลย เงียบกริบและเสียงพูดของผม ที่ผมมอนิเตอร์อยู่นะ ยังโอเคอยู่เลยนะครับ อาจจะมีหางเสียงที่เป็นเหมือน robot นิดหน่อยน้อยมาก แต่โดยรวมถือว่าทำได้ดีอย่างยิ่ง และถ้าผมหยุดพูดล่ะ VU ก็ลงเหลือ 0 ต่ำกว่า 0 นะพูดผิด ต่ำกว่า -12 ลบเท่าไหร่นะครับ ลองดูว่าไม่ active เลย ไม่มีเสียงเข้าเลย ผมไม่ได้กด mute นะ เดี๋ยวหาว่าผมกด mute ดูมือของผมนะครับ มือผมอยู่ที่นี่ และถ้าผมไม่พูด ง่ายๆ เปิดเปรียบเทียบให้ดูกับปิด ปิด เปิด ปิด เปิด เสียงพูดนะครับผมพูดไปเรื่อยๆ ลองดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างนี้ผมยังเปิดใช้งานอยู่ และถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ เป็นอะไรบ้าง ยังไงบ้าง เนี่ยเสียงพูดของผม เสียงพูดจะค่อนข้างหนากว่า เบสเยอะกว่า แต่เมื่อ ปิดเมื่อเปิด เสียงรบกวนรอบข้างจะหายไป เสียงพูดยังคงจับประเด็นได้ ยังคงชัดถ้อยชัดคำ ไม่ต้องพูดเสียงดังมากนะครับ ไม่ต้องแข่งกับเสียงข้างหลัง ก็คือเสียงข้างหลังหายไป แล้วจะเหลือเฉพาะเสียงของผม จะเห็นได้ว่าเสียงบางลงเล็กน้อย แต่คุณภาพเสียงโดยรวมยังโอเค แล้วถ้าหากว่าเป็นโหมด Advanced ล่ะนะครับทำอะไรยังไงได้บ้าง เริ่มต้นผมปิดที่นี่ แล้วมาโหมด Advanced จะมี 2 อย่างนะครับ Noise Clean Out ก็คือฝั่งขาออก Noise Clean In สำหรับฝั่งขาเข้า ลองปิดให้ดูนะว่าปิด Noise Clean Out ปิด Voice Detect นะครับ ปิด Noise Clean Out Noise Clean Out ก็คือตัดเสียงรบกวน ถ้าผมเปิด Auto Adjust จากที่ลองเล่นถือว่าดูดีสุดนะครับ แบบง่ายด้วยไม่ต้องเซตอะไร แต่ถ้าหากว่าบางทีเสียงรอบข้างของบางคนอาจจะไม่ได้ดังเหมือนที่ผมสาธิตตรงนี้ ปรับเองนะครับ เสียงพูดของเราจะสูญเสียน้อยกว่า ขนาดน้อยๆ เสียงดังอยู่นะครับ มันก็ตัดได้ดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับสุดเสียงพูดเห็นไหมจะเป็นหุ่นยนต์ แต่ถ้า auto เสียงพูดจะดีกว่า หรือนะครับ ถ้าเสียงของเราค่อนข้างคงที่แบบนี้เป็นเสียงแบบหึ่งๆ ปรับเองแบบน้อยๆ เห็นไหมได้ประโยชน์นะครับ แต่อาจจะแปลกๆอยู่บ้างมีก้องๆนิดๆ แต่เสียงพูดยังคงคมชัดจับประเด็นได้ไม่มีเสียงรบกวน ผมขอเลือกใช้ Auto Adjust ก่อนดีกว่านะครับ ส่วน Voice Detect ก็คือ Auto Mute ตอนนี้ถ้าผมนะครับ ให้ดูนะ ผมปิด Noise แล้วผมกด Auto Mute อ๋อไม่ใช่ผม mute ใหม่ VU มันก็จะเงียบกริบเสียงก็จะเงียบกริบ เปิดนะครับ Noise Cancel จากนั้นในส่วนของ Voice Detect ก็คือเมื่อผมไม่พูดตัว Play 4 มันจะปิดไมค์อัตโนมัติ และเมื่อผมพูดไมค์จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติ คอยดูนะ เปรียบเทียบยังไง ผมเปิดเพลงเอาไว้ด้วยระหว่างนี้ เมื่อผมพูดก็จะมีเพลงอยู่เบื้องหลังนะครับ และถ้าเกิดผมหยุดพูดไมค์มัน mute เพลงก็จะหายไป Noise Cancelling ไม่สามารถกำจัดเพลงได้ทั้งหมดนะครับ แต่ได้บางส่วนนิดๆหน่อยๆ เปรียบเทียบนะ ถ้าผมปิด Noise Clean เพลงเข้าเต็มๆ และเมื่อ
まま染まるタクシー、見たことないディープな世界へ
ผมเปิด Noise Clean นี่ นะครับ เสียงเพลง
狂わせるような甘い蜜はトゲをまとう
เบาๆนะครับตัดไม่ได้ทั้งหมด
Five flavor。
และ ถ้าเกิดว่าผมเปิด Voice Detect เสียงเพลงดังสภาพแวดล้อมผมไม่ต้องการให้เสียงเพลงเข้าเลย อ้าว เพลงมันหยุด โทษที แล้วทำไมมันมีปัญหาอะไรตรงนี้อีก
花が色をつける
นะครับ ถ้าเกิดเปิดเพลงดังมากมันป้องกันไม่ได้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเพลงมันเบาๆ เมื่อผมไม่พูดไม่มีเสียง เห็นไหมไม่มีเสียงเพลง แต่นะครับ พอผมพูดเสียงเพลงเข้าด้วย และเมื่อผมหยุดพูด และถ้าเกิดว่าผมให้มันตอบสนองแบบเสียงจะต้องดังมาก เมื่อผมพูดนะครับ เสียงเพลงก็เข้าน้อยมาก ถ้าเกิดผมเร่งเสียงเพลง แล้วหยุดพูดนะ
We gonna make it,
มันพยายามปิด
we gonna make.
ถ้าเพลงไม่ดังมาก จะเห็นได้ว่ามันปิดไมค์ไปเลยเมื่อผมไม่พูด เมื่อผมพูดเสียงเพลงก็จะเข้าด้วยนะครับ หรือถ้าแบบชัดๆนะ ให้เสียงเข้าให้เพลงเข้าแบบเต็มๆ แล้วก็พอพูดแล้วเห็นไหมเสียงน้อยเข้าเสียงเพลงเข้าและเมื่อหยุดพูดไม่มีเสียงอะไรเลย โอเคพอแล้วล่ะตรงนี้นะครับชัดเจนแล้วเนื่องจากว่าเวลาล่วงเลยมาเยอะนะครับให้ดูแบบเต็มๆซึ่งนี่คือจุดเด่นของเจ้า Play 4 ตัวนี้ Stop จากนั้นเรากลับมาที่ตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมจะก๊อปไฟล์ตรงนี้ นะ เอามาซ้อนที่นี่ซึ่งคนที่ดูย้อนหลัง นะครับมันจะต่อเนื่องกันพอดีตรงที่ คือยังไงนะ คนที่รับชมย้อนหลังนะครับที่ผมอัพขึ้นไปก็จะได้ดูซีนตรงนี้ที่ผมเอามาวางแล้วก็มาเจอผมตรงนี้ที่กำลังจะสรุปนะครับบทสรุปขออนุญาตปิดเพลงก่อนดีกว่าแล้วก็ปิดเครื่องดูดฝุ่นเปลืองไฟปิดพัดลม นี่เลยนะครับโอเค คราวนี้สรุปภาพรวมของเจ้า Play 4 Play เว้ยนะครับ Play ตกใจนิดนึงเพราะว่ามีเครื่องหมายตกใจแล้วก็ 4 จากทาง Creative เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่มองหา External DAC External Sound Card นะครับมาใช้งาน มันออกแบบมาเน้นพกพาใช้งานกับมือถือได้แต่ไม่ Full Compatible หมายความว่ายังไงหมายความว่านะครับไม่ได้ว่าใช้ได้กับมือถือทุกรุ่น และซอฟต์แวร์ทุกตัวจากที่ผมลองของผม S9 ตรงนี้นะครับสามารถใช้งานได้แอปบางตัวใช้ได้แอปบางตัวใช้ไม่ได้ในส่วนของ ไมโครโฟนนะครับแต่บน mobile จะไม่มีเทคโนโลยี SMARTCOMMS KIT ใช้ได้บน PC เท่านั้นหลักๆก็คือออกแบบมาสำหรับใช้งานกับโน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ แล้วพอมันมีขนาดเล็กแบบนี้คนที่ใช้โน้ตบุ๊กพกพาง่ายนะครับ โอเค stop แล้วซึ่ง นี่นะ ภาพรวมที่ผมกำลังจะสรุปก็คือมันน่าสนใจสำหรับคนที่ทำงานอยู่กับบ้านณตอนนี้ work at home แล้วจำเป็นจะต้องมีการ video conference มีการประชุมอันเดียวกันมีการโทรหาเพื่อนโทรหาคนในครอบครัวผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะได้ประโยชน์จากมันเต็มๆจาก SMARTCOMMS KIT ตัดเสียงรบกวนรอบข้างหรือแม้แต่จะถ่าย Vlog ช่วงนี้พออยู่กับบ้านนะครับไปไหนไม่ได้เบื่อเบื่อถ่าย Vlog อัพขึ้น YouTube ขำๆหรือแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วปรากฏว่าแถวบ้านมีเสียงนู่นเสียงนี่เสียงรถวิ่งนอกบ้านที่แบบหึ่งๆนะครับที่ประมาณแบบเวลาพูดแล้วเข้าไมค์แบบ แบบนั้นตัดได้ เพราะตอนที่ผมบันทึกอยู่ก็มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา ปกติใครที่เคยดูไลฟ์คงจะเคยได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถผ่านเข้าไมค์ตัวนี้นะครับ แต่จากตรงนี้ไม่น่าจะมี เพราะว่าที่ผมสรุปอยู่ตรงนี้คือยังไม่ได้ก๊อปมาวางนะครับ แล้ว เรื่องของการใช้งานกับมือถือ เป็น DAC เท่านั้นนะครับหลักๆเลย ส่วนไมโครโฟนใช้ได้เสียบกับ Small Talk รูตรงนี้เป็นแจ็ค4ชั้น เป็นแจ็ค4ชั้นนะครับก็คือ 4 บั้งที่ชอบเรียกกัน ถ้าเกิดว่าเอาไมโครโฟนที่เป็นไมค์สาย แล้วแจ็คเป็น 3 ชั้นมาเสียบจะใช้ไม่ได้นะครับ จะต้องมีตัวแปลงก่อน ตัวแปลงที่เป็น แยกนะครับจาก 4 ชั้นมาเป็นไมค์อันหนึ่งมาเป็นหูฟังอันหนึ่งหรือเป็นสายวายก็ได้ แบบนั้นถึงจะใช้ได้ ถ้าเป็นหูฟังที่เป็นแจ็ค 3.5 ใช้งานได้ ถ้าเกิดว่าเป็น small talk นะครับหรือเป็น หูฟังแถมแบบนี้ที่มันเป็น 4 ชั้นอยู่แล้ว เอามาเสียบใช้งานได้ทันที เรื่องของการฟังเพลงไม่ได้เด่นเวอร์วังนะครับ แต่ก็ยังคงให้ผลดีกว่า Sound on Board ระดับหนึ่งเทียบกับ Mainboard High End เรื่องของการเล่นเกมก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้เด่นมากมายนะครับทำได้ดีระดับหนึ่งเท่านั้น แต่สิ่งที่มันโดดเด่นและทำให้น่าสนใจในราคา 990 บาทก็คือฝั่ง Input หรือ นะครับ จะพูดว่ายังไงดีนะ พูดว่าคนที่จำเป็นจะต้องใช้ไมโครโฟน นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะโหมด SMARTCOMMS KIT Clean อะไรนะ Clean Noise ตั้งชื่อให้มันสับสนนะ ปกติจะชินอยู่กับอะไรนะ Noise Cancelling นะครับ พอมาอันนี้ใช้ชื่อ Clean Noise ใช้ SMARTCOMMS KIT ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา DAC ตัวเล็กๆ มองหา sound card ตัวเล็กๆ เพื่อมาใช้ในการพูดคุยในการสนทนาเป็นหลักเลย ด้านฟังก็ทำได้ดีนะครับ ก็แค่นี้แหละ ส่วนบทรีวิวเต็มๆ ปัญหาต่างๆที่เจอ ปัญหาที่เจอนะครับ นิดนึงเกือบลืมพูด ก็คือเวลาที่เราเสียบตัวนี้ เข้ากับ PC แล้วหรือกับเข้ากับโน้ตบุ๊กแล้ว เสียบแบบนี้แล้วเราเอาไมค์มาเสียบทีหลัง บางจังหวะ มันไม่detect ไมค์นะครับ พูดใส่ไมค์แล้วเสียงไม่เข้า เราจะต้องถอดเสียบใหม่ นะครับ แต่ถ้าหากว่า อยู่ในแบบนี้เราเสียบไมค์ก่อน เสียบหูฟังก่อน แล้วเอาไปเสียบกับ PC กับโน้ตบุ๊กกับมือถือ มันจะเจอทันทีไม่มีปัญหานะครับ ก็คิดว่าอนาคตน่าจะมีเฟิร์มแวร์ออกมาอัปเดตปัญหาตรงนี้ นะมีอะไรอีกบ้างนะครับ แล้วเอาไปใช้เป็น DAC บนมือถือ เสียงค่อนข้างเบา ถ้าเกิดว่าใช้หูฟังที่ impedance ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกหูฟัง in ear 16 โอห์ม 32 โอห์มไม่มีปัญหา ถึงแม้มันจะรับได้สูงสุด 150 โอห์มก็ตาม แต่ เปิดสุดแล้วยังคงเบาอยู่สำหรับใครที่ต้องการแบบดังๆนะครับ คงไม่ใช่ตัวเลือก ส่วน ปุ่ม bass boost ก็ให้ผลได้ดีสำหรับคนที่ต้องการเบสแบบเยอะๆ ฟังเพลงแนว EDM นะครับ EQ ก็เสียงจะโปร่งๆขึ้นสว่างขึ้น รู้สึกว่า stage กว้างขึ้นนิดหน่อย ก็เป็นการปรุงแต่งผ่านตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ตัวเฟิร์มแวร์ของมัน โอเค ก็แค่นี้แหละ ประมาณ 20 กว่านาทีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ รับชม แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว แล้วเจอกันครับผมอ้อเกือบลืมขอบคุณ Creative ด้วย ขอบคุณทุกท่านมาก ฝากติดตามผลงาน YouTube Facebook แล้วก็ Twitch TV แล้วเจอกันครับผม bye ครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do.